โอเค ก็เดี๋ยวเข้า paper กันนะครับ วันนี้ก็จะมี CBG เป็นประชุมนักวิเคราะห์ ภาพรวมเนี่ยเราก็คือจะปรับประมาณปรับตัวมุมมองของเราขึ้นนะครับ เป็นเชิงบวกมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากถือเป็นซื้อนะครับ ตัว CBG ราคาหุ้นมันก็ลงมาประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนที่ผ่านช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา เพราะว่า หลักๆเลยคือตัวเนี้ยประเด็นเรื่องกัมพูชาจะเป็นตัวหลักที่กระทบ negative ให้กับ CBG เพราะว่าส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปที่กัมพูชาซะเยอะนะครับ ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าที่คุยมาเนี่ยเดือน สิบเอ็ด เนี่ยมันเริ่มมีออเดอร์ขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงมีการปรับให้เป็น โอ อี เอ็ม ด้วยเป็นแบรนด์ท้องถิ่นนะครับ นี่ก็ถือว่ากัมพูชาเนี่ยตีขึ้นมาจาก bottom ได้แล้วนะครับ ตอนตุลาเนี่ยต้องบอกว่าส่งออกเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ตอนพฤศจิกเนี่ยก็เริ่มเห็นตัวเลขปรับขึ้นมา แล้วก็รวมถึง โอ อี เอ็ม ด้วย แล้วก็ทางเมียนมาเองก็เริ่มมีการผลิตในประเทศ ก็ทำให้ภาพรวมของตัวส่งออกที่เคยเป็นประเด็น negative ให้กับ CBG เนี่ยทุกอย่างมันดูเติบโตมากขึ้น แล้วก็ไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นไตรมาสที่ฟื้นตัวชัดเจนนะครับ แล้วก็รวมถึงจะมีการทำตลาดในจีน แล้วก็อัฟกานิสถานในไตรมาสหนึ่งปีหน้าด้วย นั้นเนี่ยตลาดส่งออกจะเริ่มเป็นประเด็นที่ทำให้ตัว CBG ขึ้นมาเติบโตได้นะครับ แล้วก็ ในในประเทศเองเนี่ย วางแผนที่จะเปิดตัว Product Premium ในเครื่องดื่มชูกำลังราคา สิบสอง บาทนะครับ ก็จะเป็นกลางปีหน้า อันนี้ก็จะมาเหมือนกับว่าจะพยายามที่จะแย่ง Market Share ในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ สิบ บาทที่เขาทำเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องอยู่ แล้วก็จะเพิ่ม สิบสอง บาทเข้ามาเพื่อแย่งชิงตลาดด้วย นั้นปัจจัยที่ราคามันลงในเรื่องของ negative ของกัมพูชาเนี่ยก็ทุกอย่างดูจะคลี่คลายมากขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยปรับตัว คำแนะนำจากถือมาเป็นซื้อนะครับ ตัวกำไรต่างๆไม่ได้ปรับนะครับ Target Price ก็เท่าเดิม ห้าสิบสองจุดห้า แต่ก็ถือว่าตอนนี้ upside มันก็เปิดมากขึ้นจากราคาหุ้นที่ลงมาในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นซื้อ CBG นะครับ อีกตัวก็เป็น ADVICE นะครับ ก็อย่างที่ เกริ่นไปเมื่อกี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นในเชิง growth นะครับ เป็น growth stock ที่ที่ยังอยู่ในกลุ่มของมือถือนะครับ ก็เขามีตั้งเป้าหมายเชิงรุกค่อนข้าง aggressive เลยนะครับ เชื่อว่ายอดขายเนี่ยจะโตขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีหน้าเทียบกับที่เรามองประมาณแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า aggressive กับเราค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะในเรื่องของมือถือนะครับ ก็เขาจะเพิ่มสัดส่วนของ Apple กับ Android เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลขก็คือ Apple สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Android ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้าก็ถือว่า เขาเพิ่งมาจับตลาดมือถือได้ในปีนี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะโตไป aggressive เลยนะครับ ในการที่จะเปิดสาขาด้วย แล้วก็การที่มีตัวมือถือเข้ามาขายมากขึ้นด้วย ก็เปิดตัว ADVICE iStore นะครับของ Apple เนี่ยก็จะเปิด เป็น หกสิบแปด แห่งนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น Apple บี แอนด์ อี นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Business and Education ก็จะมาเริ่มทำตลาดมากขึ้นด้วยนะครับ CapEx ปีหน้าก็ สี่ห้าร้อย ล้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่มือถือนี่จะเป็นตัวหลักที่เขาจะลุยตลาดสำหรับปีหน้านะครับ ตัว ไอ ที ก็ดีอยู่แล้วก็ขยายต่อเนื่องเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ส่วนไตรมาสที่สี่เนี่ยก็น่าเชื่อว่าน่ายังเติบโตต่อ เพราะว่าหลักๆก็คือตัวมือถือนี่แหละ เป็นเป็นตัวหลักที่ทำให้เติบโตเพราะฉะนั้น ADVICE เนี่ยการที่มีมือถือเข้ามาก็จะทำให้ จี พี เอ็ม เขาเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ เราก็ยังชอบนะครับแล้วตัวนี้ก็ยังซื้อเราเพิ่ง initiate ไป ก็ภาพรวมก็ยังโทน positive นะครับ ก็ เป้าหมายราคา หกจุดแปด นะครับ อีกตัวเป็น ICHI นะครับ ก็เป็นประชุมนักวิเคราะห์เหมือนกัน ภาพรวมเนี่ยกำไรกำไรไตรมาสสี่คาดว่าจะใกล้เคียงไตรมาสสามซึ่งจริงๆปกติไตรมาสสี่มันจะอ่อนกว่านะครับ แต่ว่าเชื่อว่าเรื่องของตัวมาตรการของรัฐที่มาช่วยต่างๆเนี่ยก็น่าจะทำให้ยอดขายดีขึ้น บวกกับเรื่องของตัวต้นทุนวัตถุดิบอย่างราคาน้ำมันที่ต่ำเนี่ยก็ทำให้ตัวบรรจุภัณฑ์ packaging อะไรต่างๆมันดูราคาลดลงก็เสริม margin ได้นะครับ ก็เชื่อว่า margin เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับปีนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีค่าเสื่อมที่มันจะลดลงตั้งแต่ปี สองแปด เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน ก็อนาคตก็จะทำให้ตัว margin ก็น่าจะดีขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีการทำ ซี เอส อาร์ ทำ branding ต่างๆนะครับ รวมถึงว่ามีโอกาสที่ทำ เอ็ม แอนด์ เอ ปีหน้าด้วยในการที่จะเพิ่มแบรนด์ใหม่ๆเข้ามา ก็ถือว่า ICHI ก็ยังโตใน ฟอร์มของเขาค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินปันผลนะฮะ ก็เขาก็ยังยืนยันที่จะจ่ายปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ยิวสูงมากประมาณสักเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เรา pick สำหรับตัว dividend เหมือนกันนะครับ แล้วก็แนวโน้มธุรกิจเองก็ยังค่อนข้างโอเคดีเลยนะครับ ก็แนะนำซื้อเป้าหมายราคา สิบสี่จุดห้า นะครับ